Invictus Launch Week 2952 จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 31 พฤษภาคม และถ้านับตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ก็คืองานจะเริ่มวันที่ 20 เวลา 5 ทุ่มครับ งานในปีนี้นะครับจะจัดที่ Vision Center ดาว Crusader เมืองโอเรซอน ในงานนะฮะจะทำการจัดแสดงยานของแต่ละบริษัท ซึ่งจะแบ่งออกเป็นวันๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเช่ายานทุกลำได้ฟรี และจะมีระยะเวลาในการเช่าทั้งหมด 48 ชั่วโมง บริษัทที่จะมาจัดแสดงในวันที่ 1 และ 2 นะครับ ได้แก่ Anvil Aerospace วันที่ 3 และ 4 นะครับ ได้แก่ Aegis Dynamic วันที่ 5 และ 6 นะครับ จะมีทั้งหมด 4 บริษัทด้วยกัน ได้แก่ RSI Origin Jumpwork Consolidate Outland และ Argo วันที่ 7 และ 8 นะครับ จะมีทั้งหมด 3 บริษัท ได้แก่ Crusader Industry Tumble และ Mist วันที่ 9 และ 10 นะครับ คือ Drake และ 2 วันสุดท้ายนะครับ คือจะนำยานทั้งหมดที่จัดแสดงในงาน Invictus มาให้เราได้เช่าทดลองขับกัน สำหรับยานที่ได้รับความสนใจและคาดว่าจะนำมาเปิดตัวพร้อมกับวางขายในหน้าเว็บนะครับ ได้แก่ RSI Scorpius ที่เคยขายแล้วนะครับในช่วงของคอนเซปต์ คาดว่าราคาอาจจะปรับขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ไม่น่าจะเกิน 250 เหรียญ และอีกลำหนึ่งนะครับที่จะเปิดตัวคอนเซปต์ใหม่นะครับ ก็คือ Anvil Legionnaire นะครับ ที่ตอนนี้ประกาศราคาออกมาแล้วนะครับสำหรับ Warbond อยู่ที่ 100 เหรียญและ Store Credit อยู่ที่ 120 เหรียญนะครับ และต่อมานะครับเป็นรถนะครับ เป็นรถของ Drake ที่ชื่อว่า Drake Mill เป็นรถที่เอาไว้สำหรับคีบกล่องนะครับ คีบStore Box นะฮะ1 SCU ซึ่งคาดว่าจะเอามาใช้สำหรับรองรับ gameplay ในอนาคตนะฮะ รถคันนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน 100 เหรียญนะครับ สำหรับ RSI Scorpius และก็ Drake Mill นะฮะ จะเปิดตัวพร้อมกับ Firebird ทันที นอกจากจะมีกิจกรรมการจัดแสดงยานในฮอลล์แล้วนะครับ บนอวกาศ ก็ยังมีจัด UEE Fleet และก็ Javelin Tour อีกด้วยนะฮะ โดยสำหรับ UEE Fleet นะครับ จะบินไปจอดตามสถานีรอบวงโคจรของดาวต่างๆนะครับ ได้แก่ เอเวอรัส พอร์ตเทสเลอร์ และไบจินี และเมื่อกองยานไปจอดแล้วนะครับ เขาก็จะเปิดให้เราสามารถเข้าไปเดินทัวร์ใน Javelin ได้ เราสามารถเช็คได้นะครับว่าตอนนี้กองยานจะไปที่ไหน โดยจะมีป้ายดิจิตอลนะครับบอกตามสถานีต่างๆนะครับที่ยานจะไปจอด และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะที่กำลังจะทำการตัดสินใจว่าจะเล่นเกมนี้ดีหรือเปล่า ในงานนี้นะครับจะเปิดให้ทุกท่านได้ทดสอบฟรีนะครับก็คือ Free Fly นั่นเอง โดยระยะเวลานะครับคือตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 31 พฤษภา งานนี้นะครับเพียงท่านสมัคร ID ก็สามารถเข้าร่วมเล่นเกมได้แล้วนะครับ โดยทุกท่านจะได้รับแจกยาน C8X เพื่อใช้สำหรับการเดินทางภายในเกม และอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่สมัคร ID ใหม่ กรอก Referral Code ของผู้ที่แนะนำท่านมานะครับ ท่านจะได้รับเงินในเกมเพิ่มอีก 5,000 AUEC และข่าวต่อไปนะครับก็คือเส้นทางสู่ 4.0 หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเส้นทางสู่ไพโลนะครับ เส้นทางนี้นะครับเริ่มมาตั้งแต่ patch 3.0 ที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเกม ในตอนนั้นนะฮะเริ่มมีดาวเคราะห์เข้ามา มีเมือง มีสินค้าให้เราได้ซื้อ และก็มีภารกิจให้เราได้ทำ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Persistent Entity Streaming หรือ PES นะครับ PES นะครับคือรากฐานสำคัญในการสร้าง Server Merging และอุปสรรคสำคัญของเกมนี้ก็คือ พวกเขาต้องการให้วัตถุทุกอย่างนะครับคงอยู่ถาวรในเกม ซึ่งทีมงานยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก จากตามไทม์ไลน์นะครับ ใน patch 3.18 จะเป็น patch ที่เริ่มมีการทดสอบระบบ Server Merging แต่จากปลายปีที่ผ่านมานะครับในงาน CitizenCon ทีมงานต้องทำการปรับเปลี่ยนแผนและสร้างระบบเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่ และตอนนี้นะครับพวกเขาได้เริ่มทำการทดสอบเบื้องต้นไปแล้ว ซึ่งก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจนะครับ แผนงานต่อไปนะครับก็คือจะเพิ่มระบบ shard เข้ามา patch 3.18 นะครับเป็น patch ที่ทีมงานคาดหวังไว้มากสำหรับภายในปีนี้ และก็เป็นข่าวที่น่าเสียใจนะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนก็คือ patch 3.18 อาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนานานขึ้นอีกถึง 3 เดือน ดังนั้นแผนการต่างๆนะครับจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่า patch 3.18 จะถูกปล่อยลงใน Server Live และคาดว่าจะปล่อย patch 3.18 ได้นะครับภายในปลาย quarter ที่ 3 นะครับ หรือก็คือปลายเดือนกันยานั่นเอง แต่ถ้าหากเรายึดตามที่ทีมงานได้กล่าวเอาไปแล้วนะครับ ว่าจะต้องมีการเลื่อนแผนงานออกไปอีก 3 เดือน นั่นก็หมายความว่ามีสิทธิ์ที่ไพโลอาจจะไม่ได้มาภายในปีนี้นะครับ หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ